<laughs> สวัสดีค่ะ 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 กว่าจะได้ถ่ายทอดสดไอ้ไลฟ์สดถ่ายทอดสดอะไรทำเป็นไอ้นี่ไปเลย <laughs> กว่าจะได้ไลฟ์สดนะคะ Facebook มันกว่าจะให้ไลฟ์สดอ่ะเนี่ยต้องกดเข้ากดออกหลายรอบมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ มาพบกับปุ้ยนะคะปิยสมากิรสถานนท์นะคะ เป็นตัวแทนนะคะโบต้าพีนะคะทุกคน เป็นตัวแทนโบต้าพีนะคะ อยู่ อู่ทองนะทุกคน ใครอยากมีรายได้เสริม ใครอยากดูแลหุ่น ใครอยาก หุ่นดี หุ่นเล็ก หุ่นน้อยนะคะ ยินดีให้คำปรึกษานะคะทุกคน เจ็บ น่าจะเลือดออกแล้วเจ็บ เจ็บ เป็นร้อนในนะคะ ไปซื้อยามาเมื่อเช้า เมื่อวานร้านเขาปิดนะคะ ไปซื้อยามาเมื่อเช้านะคะ เขาก็ถามว่ากินเหล้าไหมไม่กินเหล้า <laughs> ไม่กินเหล้าค่ะนะคะเมื่อเช้าร้านขายยาถามว่ากินเหล้าไหมบอกไม่กินเหล้าค่ะเดี๋ยววางน้ำก่อน เอาน้ำมาหนึ่งกระบอกเลย แล้วก็เตรียมอุปกรณ์นะคะ อุปกรณ์ความสวยของปุ้ยนะคะ อุปกรณ์ความสวยของปุ้ยมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ อุปกรณ์ความสวยปุ้ยมีอะไรบ้าง นี่คอลลาเจนเอนไซม์จะหมดแล้ว จะหมดแล้วนะคะ ซองแบนมากนะคะ เดี๋ยว อุปกรณ์ของปุ้ยนะ ความสวยนะ มีกาแฟ มีโกซี มีโปรตีน โบต้าพี แล้วก็โบต้าพีพลัส แล้วก็ น้ำหยดนะคะ อันนี้คืออุปกรณ์ความสวยของปุ้ยนะ สิ่งที่ดูแลตัวเอง อันนี้คือสิ่งที่ปุ้ยดูแลตัวเองนะคะ ทำไมปุ้ยถึงต้องมาดูแลตัวเอง เพราะว่าเราลูกสองแล้ว เราหุ่นเราอะ <coughs> เราลูกสองแล้วเนาะ แล้วหุ่นเราอะมันก็จะเริ่ม เพลออกตามกาลเวลา ตาม ปาก ตามที่เราไม่มีความรู้ ตามที่เราอยากกินนะคะ ทำไมถึง เราอ้วนเพราะว่าปากเรา เราอ้วนเพราะว่าปากเรา เพราะอะไรรู้ไหม เราชอบกินอะไรเรากินเลย เราไม่คิด เราไม่มาคอยตระหนักว่ากินอันนี้แล้วเราร่างกายเราจะเป็นยังไง กินอันนี้แล้วเราจะอ้วนไหมนะคะ ซึ่งอยากกินเป๊ปซี่กินนะคะ อยากกินเค้กกิน ปุ้ยอยากกินอะไรปุ้ยไปซื้อกินเลยนะคะ ไม่เคย แล้วก็ไม่ออกกำลังกายด้วย อันนี้ด้วยความขี้เกียจนะคะ แล้วก็กินอาหารไม่เป็นเวลา กินจุกจิก คือเมื่อก่อนอะก่อนที่ปุ้ยจะมาเจอโบต้าพีนะ ปุ้ยไปเข้าใจว่า การที่เราไม่กินข้าว อดข้าวเย็นนั้นทำให้เราผอม การที่เรากินขนมปัง กินนมจืดทำให้เราผอม ซึ่งจริงๆมันไม่ใช่นะคะ มันเป็นความคิดที่ผิดนะคะทุกคน ปุ้ยเคยคิดแบบนี้มาก่อนนะว่ากินนมจืดก่อนนอนแล้วมันจะผอม กิน ไม่กินนมอ่ะกิน ธัญพืชเนาะกินซีเรียล โกโก้คั้นอะไรอย่างเงี้ยกินซีเรียลตอนเช้าแล้วมันก็จะผอมตอนเย็นเราก็ไม่กินข้าวเราก็กินเน็ตวิต้าเราก็จะผอมเราไปเข้าใจแบบนี้ซึ่งจริงๆแล้วโอ้โหเข้าใจผิดมาตลอดเลยเราก็ไปกินน้ำผลไม้กินผลไม้แทนนะคะและผลไม้โอ้โหหวานๆทั้งนั้นกินผลไม้สุกอย่างเงี้ยเราก็ไปเข้าใจว่าการกินผลไม้สุกอ่ะมันทำให้เราอิ่มเนาะแล้วเราก็จะไม่อ้วนมันทำให้เราผอมจริงๆแล้วเหอะกินข้าวนี่แหละ นะคะผอมยิ่งกว่าผลไม้อีกผอมกว่านมผอมกว่าขนมปังทานมอีกทุกคน เนี่ยปุ้ยไปเข้าใจผิดอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น ยิ่งอายุเยอะยิ่งต้องดูแลตัวเองดูแลผิวพรรณดูแลหุ่นดูแลรูปร่างดูแลสุขภาพจิตดูแลสุขภาพภายนอกภายในนะคะผมเล็บผมเนาะนะคะเนี่ยเมื่อก่อนปุ้ยไม่มีความรู้เลยจนมาเจอแบรนด์โบต้าพีนี้ที่เขาให้ความรู้กับปุ้ยดีมากๆนะคะบอสปุ๋ยบอสด้านายแพทย์เปี่ยมโชคเนาะดร.มานพนะคะให้ความรู้ได้ดีมากๆนะคะแล้วก็แม่ทีม นะคะ แม่ทัพแม่ทีมแม่ตองแม่ฝนนะคะ แม่แอปเปิล ให้ความรู้ดีมากๆนะคะเพราะฉะนั้นเราจะเดินตามความสำเร็จนะคะทุกคน นะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ คุณวราพรสวัสดีค่ะคุณวราพรอยู่ไหนนะเชียงรายใช่ไหม <laughs> เป็นสาวเหนือนะคะ แดดร้อนวันนี้แดดร้อนแต่เช้านะคะทุกคนเพราะฉะนั้น คือผู้หญิงทุกคนอะอยากให้ตัวเองสวยสวยในฉบับของเรานะคะเรา จะมีแบบหุ่นที่อวบหรือที่ผอมหรือที่ อ้วนก็คือสวยในแบบของเราอะ <laughs> มีคนมาป่วน <laughs> มีคนมาป่วนนะคะสวยในแบบของเราเราไม่จำเป็นต้องไปผอมตามคนอื่นเขาสวยในฉบับของเรานะคะถึงเราจะอวบเราจะอ้วนเราก็สวยในฉบับของเรานะคะ เราก็มาดูแลตัวเองดูแลสุขภาพนะคะเรื่องเล็บผมกระดูกนะคะได้ด้วยโปรตีนโบต้าพีได้ด้วยผลิตภัณฑ์โบต้าพีนะคะถ้าใครที่เป็นคนแบบติดกาแฟอ่ะติดกาแฟอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ขี้เกียจออกกำลังกายไม่อยากออกกำลังกายแต่อยากได้สุขภาพอันนี้ได้เลยของเราได้หมดนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ลดไขมันเพราะว่ากาแฟเราจะไม่มีไขมันทานนะคะออยสวัสดีค่ะคุณออยเฮงเฮงปังปังรวยๆนะเฮงเฮงปังปังรวยๆนะคะออยวันนี้ออเดอร์ออกเพียบๆรัวๆนะ วันนี้ก็ศีลแปดนะคะเพราะว่าวันพระปุ้ยก็จะแบบ ถ้าสะดวกที่จะทำศีลแปดได้ ก็ทำนะคะถ้าวันไหนไม่สะดวกคือไม่ได้ปฏิญาณตนไว้หรอกไม่ได้พูดเอ่ยกับเทวดาไว้แต่ถ้าสะดวกก็จะทำนะคะแต่ถ้าวันไหนไม่สะดวกก็ไม่ได้ทำแต่วันนี้สะดวกนะคะ วันนี้สะดวกนะก็จะถือศีลแปดแล้วก็จะถวายบุญนี้แก่เทวดาที่อยู่ในตัวนะคะ แล้วก็เจ้าพ่อหลักเมืององค์แม่กวนอิมแล้วก็พระวิษณุกรรมที่วิทยาลัยการอาชีพอู่ทองที่อยู่เชียงราย เชียงรายอากาศดีไหมอะ <laughs> เนาะสาวเหนือเขาจะสวยผิวสวยเนี่ยเราอิจฉาผิวจังเลยนะคะ ผิวน้องออยต้องสวยแน่ๆเลยนะ ทีนี้ ในกาแฟ S Plus Coffee เนี่ยเขาจะช่วยเรื่องระบบขับถ่ายเราด้วยนะ ผิวเราก็ดีด้วยนะ ก็จะมีโปรตีนผสมไปนิดๆนะทุกคนเนี่ย ทุกคนทีเนี้ยใครที่ซื้อกาแฟไปอ่ะมันกล่องละ280 บาทนะ อย่าไปซื้อของปลอมนะ ที่ราคา100กว่าบาทน่ะ โอ้ยเขาเอาอะไรให้คุณกินก็ไม่รู้แทนที่จะสวยกับเข้าโรงพยาบาลนะคะ อย่าหาทำอย่าหาเห็นแต่เห็นแก่ของถูกนะทุกคน เนี่ย นะปวดฟันปวดฟัน <laughs> ปวดเหงือกนะคะ เป็นร้อนในพูดเยอะ พูดเยอะมันได้อรรถรสได้อารมณ์นะ มันได้อารมณ์นะ มันก็เลยแบบ ปวดตรงนี้ไปหน่อย เอ๊ะมันปุ้ย อะไรนะเดี๋ยวนะอ๋อทีนี้ กาแฟเนี่ยช่วยเรื่องอะไรบ้าง ช่วยเรื่องอะไรบ้าง ช่วยระบบเผาผลาญเนาะ เผาผลาญน้ำตาลกลูโคสที่เรากินไปในร่างกายในแต่ละวันอะเนี่ย กินขนมปุ้ยมีลูกเนาะ ปุ้ยก็กินขนมกรอบแกรบบ้าง กินช็อกโกแลตบ้าง มันก็จะมีน้ำตาลกลูโคสแล้วเนาะ แล้วกาแฟ S Plus Coffee เนี่ยนะคะ ก็จะไปช่วยขับมันออกมา เนี่ยซองละ17 บาททุกคน ซองละ17 บาทไม่แพงนะ ไม่แพงนะ คิดดูสิ แล้วเราไปซื้อแก้วละเท่าไหร่มาละ35 บ้าง 25 บ้าง 55 บ้าง โอ้โห น้ำตาลเพียบ แต่คุณกินอะไร คุณกินยี่ห้อ คุณไม่ได้กินเพื่อสุขภาพเลย คุณกินยี่ห้อ <laughs> ฝนตกทุกวันเลย รักษาสุขภาพด้วยนะคะ เพราะว่าแต่น้องออยจะโชคดีหน่อยที่มีเนาะ มีตัวช่วยดีๆนะคะ ใครที่ ฝนตกบ่อยๆแล้วที่ปุ้ยดูในแพทย์เปี่ยมโชคนะ ที่เขาฝนตกแล้วเขาคันผื่นขึ้นนะคะ อันนี้ไม่ได้เกิดจากฝนนะ เกิดจากที่คุณลูกค้าเนี่ยไปทานหวาน ชอบทานหวาน กินแบบ อาหารรสหวาน แล้วเวลาฝนตกนะคะ มันอากาศชื้น แล้วมันทำให้ผื่นขึ้น คัน อันเนี้ยถ้าในแพทย์เปี่ยมโชคอ่ะ เขาบอกว่าให้ลองทดลองว่า คุณลองงดหวานสัก1อาทิตย์แล้วคุณมาดูนะ ถ้าฝนตกแล้วคุณยังจะมีผื่นคันอีกไหมนะคะ ให้ทดลองดู แล้วหมอก็การันตีเลยว่าคุณจะไม่มีผื่นคัน อ๋อ อันนี้มันขาดอะ ทุกคนโกซีมันจะเป็นเม็ดแบบนี้นะ มันจะมี 30 แคปซูล 350 บาท มันจะเป็นแคปซูลสีแบบนี้นะ สีม่วงๆนะคะ แต่ ในโทรศัพท์มันสีออกขาวๆเนอะ แต่จริงๆเราเป็นสีม่วงอ่อน สีม่วงอ่อนๆ สวยๆนะคะ เนี่ยมีสารสกัดจากเชอร์รี่ 1,000 มิลลิกรัมเลยนะ ทับทิม 50 มิลลิกรัมนะคะ ซิสตันไบโอวาไบโอฟลาโวนอยนะคะ 50 นะคะ เมล็ดองุ่น 30 เปลือกสน 30 ตอนนี้อันเนี้ยจะช่วยในเรื่องของฝ้ากระจุดด่างดำผิวสว่าง ผิวกระจ่างใส แล้วก็เรื่องความแข็งแรงวิตามินซีร่างกายนะคะ เนี่ยถ้าใคร ออกกำลังกายนะ โควิดมาเราต้องรอดนะคะทุกคนโควิดซีซั่น3มา <laughs> มันจะมีซีซั่น4ไหมทุกคน ตอนนี้ซีซั่น3แล้วเนาะ ซีซั่น3มาเราต้องรอดนะคะ เราต้องแบบว่าโอเค อยู่ปรับสภาพให้อยู่กับโควิดให้ได้นะคะ โควิดมันทำอะไรเราไม่ได้ เพราะว่าเราออกกำลังกายและเรามีภูมิต้านทานที่แข็งแรง เพราะฉะนั้นโควิดจะไม่มาหาเรานะ โควิดจะไปหาคนที่อ่อนแอนอนน้อยกินน้อยนะคะ <laughs> เนี่ยทุกคนกาแฟเราอะซองละ17 บาทมีอะไรบ้าง โอ้โห ลดความดันในโลหิตนะคะ เพิ่มความไหลเวียนใน โลหิตให้เราเพิ่มความทนทานในออกกำลังกาย ถ้ามีคนถามว่ากินตอนไหนเห็นผลสุด ปุ้ยก็จะถามกลับว่าออกกำลังกายไหมไม่ได้ออก ถ้าไม่ได้ออกปุ๊บตื่นเช้ามาทานเลยท้องว่าง นี่ปุ้ยตื่นเช้ามาทานเลยนะจ๊ะ แต่ปุ้ยออกไปใส่บาตรปล่อยปลาก่อนนะ ปล่อยให้ท้องว่าง ตื่นมาก็อาบน้ำแต่งตัวไปใส่บาตรแล้วก็กลับมาดื่มนะคะ แต่ถ้าคนที่ออกกำลังกายให้ดื่มก่อนออกกำลังกายสักครึ่งชั่วโมงเนาะ ครึ่งถึง1ชั่วโมงนะคะ มันแบบ มันชื่นใจมันรสมันละมุนลิ้นมากทุกคน รสน่ะ รสชาติแบบ ละมุนลิ้น กลมกล่อม คือแบบมันกลมกล่อม มันหวาน มันนัวนัว มันบอกไม่ถูกอ่ะ มันแบบเหมือนใช้ครีมเทียม แต่มันก็ไม่ได้ใช้ครีมเทียมนะ ไม่มีครีมเทียมเลยนะ เพราะครีมเทียมทำให้เราเป็นไขมันทราน นอกจากครีมเทียมที่ทำให้เป็นไขมันทรานแล้วก็จะมีพวกอะไรนะ เฟรนช์ฟรายทอดเนาะ มันฝรั่งทอด พวกเลืองพวกเลอะไรเงี้ย เอ่ยชื่อไปแล้วแหละ <laughs> เขาจะฟ้องหรือเปล่าไม่รู้ ชื่นใจ ชื่นใจ แล้วก็มันก็ไปบาดไอ้นี่ด้วย อะไรนะ ร้อนใน <laughs> บาดร้อนในด้วยนะคะ กระเด็นกระเด็น ขึ้นขนตาด้วยวันนี้ไม่ได้แต่งหน้านะทุกคน ไม่ได้แต่งหน้า ไม่ได้เขียนคิ้ว ไม่ได้อะไรเลยนะ อันนี้มันเป็นฟิลเตอร์นะคะ ปากเปิดเห็นไหม เห็นไหม สีปากเป็นฟิลเตอร์นะ นะคะ อันนี้คิ้วธรรมชาตินะคะ ปุ้ยไม่ ปุ้ยเป็นคนคิ้วเข้มนะคะ ศีลแปดก็จะไม่ได้แต่งหน้า ก็พอดีขออนุญาตทาแป้งออกไปข้างนอกนะคะ ไม่ คือกันฝุ่น ไม่ได้แต่งเติมเพื่อความสวยงามนะ ไม่ได้แต่งเติมเพื่อความสวยงามนะ เพียงแต่ว่ากันฝุ่นเท่านั้น ทีนี้ มาดูซิ มาดูที่ศีลแปดมีอะไรบ้าง ปุ้ยก็ไม่เก่งหรอก ปุ้ยก็ไม่เก่งศีลแปดหรอก แต่ว่าก็อยากทำเนาะ ทีนี้มาดูศีลแปดเขาห้ามอะไรบ้างนะคะศีลแปดนะดูศีลแปดแป๊บนึง ศีลแปดมีอะไรบ้างไม่ถนัดเรื่องศีลเลย <laughs> แต่ชอบ แต่ชอบสวดมนต์ชอบใส่บาตรชอบทำบุญชอบไปวัดแต่ถ้าให้เจาะลึกศีลแปดศีลห้าไม่รู้เรื่องศีลห้าพอจะรู้เรื่องแค่แบบพื้นฐานเจาะลึกอะไรก็ไม่รู้นะ ประโยชน์ของศีลแปดข้อห้ามคนธรรมดาทำได้ไหมศีลแปดคือ1ไม่ฆ่าชีวิตสัตว์หรือมนุษย์ก็เหมือนศีลห้าเนาะเหมือนศีลห้าอะไรที่ว่าไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต2ไม่ลักทรัพย์3ไม่ ประพฤติผิดในกามเนาะสามีภรรยาเราก็นอนแยกห้องกันนะปุ้ยกับแฟนนอนแยกห้องกันนะคะวันพระ ไม่พูดเท็จไม่พูดโกหกไม่พูดคำหยาบคายไม่ดื่ม น้ำสุรายาเมาหรือสิ่งเสพติดไม่บริโภคในยามวิกาลไม่บริโภคอาหารในยามวิกาลก็คือ ไม่ทานอาหารหลังเที่ยงนะคะหลังเที่ยงไปจะทานอาหารไม่ได้ก็จะทำได้แค่โปรตีนกินโปรตีนกินกาแฟอะไรเงี้ยได้นะคะกินโปรตีนได้นะ เพราะว่าไม่ใช่อาหารที่ว่าเราต้องเคี้ยวนะคะ แล้วก็ไม่ฟ้อนรำทำเพลงแสดงกิริยารื่นเริงรวมถึงละเว้นจากการแต่งสวยแต่งงามให้ร่างกายนะคะอันนี้มันเป็นฟิลเตอร์นะทุกคน ปุ้ยแค่ทาแป้งไม่ใช่เพื่อความสวยงามนะบางทีเจตนาเราต้องดูด้วยว่าเราทาแป้งเพื่ออะไรเราทาแป้งกันฝุ่นปุ้ยทาแป้งเด็กนะกันฝุ่นเพราะเราออกไปข้างนอกเพื่อที่จะใช้ชีวิต ประจำวันที่ไปใส่บาตรนะถ้าปุ้ยไม่ได้ทาแป้งออกไปเนี่ยฝุ่นมันก็จะเกาะแล้วทีนี้สิวขึ้นทีนี้เราก็ไม่โอเคกับการที่เราต้องสิวขึ้นนะคะ ทีนี้8ไม่นั่งหรือนอนบนที่นั่งหรือที่นอนที่ทำให้นุ่มและสูงจากพื้นโอ้นั่งโซฟาแล้ววันนี้ <laughs> นั่งโซฟาแล้วนะคะก็ไม่ได้มีเจตนาอะไรไม่ได้มีเจตนาที่จะ ปิดโทรศัพท์แล้วเรียบร้อยนะคะก็ เนี่ยเห็นไหมด้วยความที่ปุ้ยไม่รู้ลึกไงไม่รู้ลึกไงนะคะก็นั่งโซฟาแล้วขออนุญาตเนาะขออนุญาตนั่งโซฟานะคะ ไลฟ์สดไลฟ์สดนั่งกับพื้นไม่ได้ <laughs> พื้นยังไม่ถู อันนี้นะคะกินเพื่อดื่มเพื่อสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง เพราะว่าปุ้ยใช้ร่างกายมาเนาะ37 ปีแล้วเนาะเราก็กินเป๊ปซี่กินอะไรสะสมไปเนี่ยในไขมันนั่นแหละนะคะเพราะว่า อะไรปุ้ยยังปวดกระดูกอยู่นะปวดหัวเข่าอยู่นะคะเพราะว่าอะไรทำไมปุ้ยถึงปวดหัวเข่าทำไมปุ้ยยังผมร่วง เพราะปุ้ยกินหวานไงบางคนบอกว่าโอ๊ยกินโปรตีนแล้วยังผมร่วงอยู่เลยซึ่งโปรตีนเนี่ย ถ้าผมร่วงนะ ถ้าใครที่บอกว่ากินโปรตีนแล้วยังผมร่วงนะคะเพราะว่าอะไรทุกคนเพราะว่าเรากินหวานการกินหวานทำให้ผิวเหี่ยวผิวแห้งแก่เร็วทำร้ายผิวอย่างดีเลยแล้วก็ผมร่วงแต่ถ้าเราทานโปรตีนไปเนี่ยโปรตีนเนี่ยจะไปช่วย เสริมสร้างเซลล์ที่มันเกิดใหม่อะผมที่มันเกิดใหม่ให้รากมันลึกมากกว่าเดิมสมมติว่ารากผมอะมันเท่านี้ใช่ไหมมันเท่านี้จาก มันเท่านี้จากผมเรานะแล้วถ้าเรากินโปรตีนไปมันจะทำให้ยาวขึ้นแล้วที่ผมที่มันมีอยู่แล้วอะมันก็หลุดร่วงไปตามกาลเวลาซึ่ง1วัน 1วันของ1คนเนี่ยผมมันจะร่วง30เส้นต่อ1วันทุกคนต่อ1วันนะคะแล้วเขาก็จะผลิตเซลล์ผมมาใหม่ๆทุกวันเหมือนกันนะคะอ้าว 8:15 แล้วนะคะเดี๋ยวขอจบไลฟ์เพียงการเท่านี้นะเดี๋ยวไปละ นะคะเป็นวันทำงานของใครหลายๆคนเนาะทำงานวันแรกปุ้ยก็เช่นกันทำงานวันแรกนะคะขอบคุณทุกการรับชมนะเดี๋ยวก็จบไลฟ์เพียงการเท่านี้นะคะใครอยากมีสุขภาพดีปรึกษากันก่อนได้ นะคะหรือนัดรับสินค้าได้นะคะแล้วก็มีโปรส่งฟรีถ้าไม่อยากส่งฟรีก็นัดรับได้ที่วิทยาลัยการอาชีพอู่ทองบ้านใหม่ดอนคานะคะปุ้ยมีตัวแทนอยู่ที่ขอนแก่นด้วยนะคะส่วนด่านช้างยังไม่ได้ไปมีโควิดนะปุ้ยจะมีนักร้องที่เขาเป็นตัวแทนอยู่เหมือนกันก็จะไปร้องเพลงทุกวันอังคารกับวันศุกร์เนาะแต่ตอนนี้ไม่ได้ไปเพราะโควิดเขาปิดนะคะก็ส่งได้เสียค่าส่งไม่เท่าไหร่หรอก40เองนะคะหรือซื้อเป็นโปรก็ไม่เสียค่าส่ง นะคะ ยินดีให้คำปรึกษามาปรึกษากันก่อนก็ได้นะอยากเป็นตัวแทนหรืออยากลดหุ่นหรืออยากมีสุขภาพดีนะคะสุขภาพดีจากอะไรจากไทรอยด์เป็นพิษนะคะเป็นมะเร็งเป็นต่อมน้ำเหลืองน้ำเลือดไม่ดีเลือดเม็ดเลือดขาวมากกว่าเม็ดเลือดแดงเป็นโรคเลือดอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือเป็นโรคG6PD แพ้ถั่วทุกชนิดอันนี้ทานได้นะคะเพราะว่ามีลูกชายของคุณลูกค้าน่ะเป็นโรคนะคะ แพ้ถั่วทุกชนิดแพ้ถั่วปักอ้าแพ้ถั่วที่มีเปลือกทุกชนิดซึ่งโมตาพีของเราอะทำมาจากถั่วใช่แต่สกัดสารตัวเนี้ยมันจะมีสารชื่ออะไรเนาะปุ้ยลืมชื่อนะคะตัวเนี้ยที่ทำให้คนแพ้ถั่วกินแล้วแพ้ก็คือสกัดออกไปนะคะเพราะว่า ทางเนี้ย คือเขารอบคอบมากนะคะแบรนด์นี้รอบคอบมากนะคะจะไม่ทำอะไรให้ที่มันเป็นอันตรายต่อคน ต่อผู้บริโภคนะคะมีแต่ดีได้กับได้และดีกับดีขึ้นนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย